แฟร์เขาให้เธอลง
มันไปตัดผมมาใหม่ใช่ไหมเนี่ย รู้สึกว่าผมหน้าสั้นกว่าเดิม ไม่ไม่ได้
เขาไปตัด
เมื่อวานนางตีดีนะดูวันนี้โอ้โห
เมื่อวานเขาวิ่งลงมาเนี่ยค่ะ
เมื่อวานคนเยอะ แต่เพื่อนแฟนก็ไปตีเยอะนะ เขารู้จัก
เพื่อนพี่แฟนเขาตีกันเป็นไงบ้าง
พวกใครกัน สบายสบายไปเที่ยว เมื่อวานพี่ก็ไปตีที่เบ เออตรงข้าม มีครูอามแพ้จากสามเซต
ก็เคยคิดว่าพี่หน้าเด็กกว่าพี่เบส
จริงเหรอ ทำไมหน้าที่มันเป็น
ตอน
ไม่เราไม่รู้จักกันหรือเปล่า ที่อยู่ในหมวดจำศีล
ตอนนี้พี่เบสน่าจะอยู่
ที่เป็น แต่เขาไม่มีอะไร ก็เลยดี ค่อยมาจะอยู่ เออ เออ ส่งให้อานะหนึ่งสองสาม
เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
ด้านหน้า
อันนี้คือ เกมไหมเหรอพี่ต้น
เกมแล้วครับ
เขาชิงแชมป์ประเทศไทยนะพี่บอย
ใช่
อย่าบางกล้องเขาไลฟ์สดชิงแชมป์ประเทศไทย
อ๋อ อ๋อไลฟ์สดเลยเหรอ
ไม่ไม่ไลฟ์อยากคลิป
อันนี้มันสามารถไลฟ์สดได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
มันเป็นกล้องอย่างเดียว
ใช่เป็นกล้อง GoPro อัด
บอส
ครับ
โอ๊ค
โอ๊กน้อย พี่บอส
พวกพี่บอส
ฟุกพักก่อน
ไม่ได้
หนึ่งชั่วโมง แล้วเดี๋ยวตีรอตีกับพี่พอลลี่เขาไงน่ารักน่ารัก
ให้พี่ฟุกยืดอีกรอบ
ไม่เลย เดียว นิดเดียว อุ้ยในรอบสิบปีอีหยางมาค่ะพี่หมูเฮียแล้ว เงียบไว้เงียบไว้ เรื่องน้ำเข้า โน อืม แต่สามคือ แล้ว แย่งกันเข้าหน้าของพี่กับพี่แบงค์ แล้วก็เตือนกันตั้งแต่ ก่อนตีเซตแรกนะใครจะเข้าหน้าดีละแย่งกันเข้าหน้า แต่พี่แบงค์ก็หน้าไวจริง มือไม้เขาเกี่ยวได้หมดเลยอ่ะ
ไม่มันไม่กลัวลูก มันยืนหน้ามันไม่กลัวลูก
ดูตัว
เพราะว่ามันถือว่าสูงไง
อาร์มเมื่อไหร่จะมาเนี่ย อาร์มเล็ก เมื่อวานฟุกเจอฟุกคู่อาร์มและพี่เบสคู่ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ สามเซตค่ะ ไม่พอใจพยายามจะมาล้างแค้น แล้วพี่เบสบอกว่ามาสิวันนี้จะคู่ยุ้ยพี่ยุ้ยก็ยังไม่มาเลย โอ้โห ฮะ
จะอ่าน
อำหยาอำหยา หายไปไหนมาจ๊ะ
ย้ายบ้านไง
ผมไม่ว่าง เปลี่ยนงาน
นะ
เหนื่อยโอ้โหผมเต้นสะบัดเลยนะพี่
ไปทำอาชีพยาย
ผม ผมไป train ศิลปิน
ไปเดบิวต์
ไม่ไม่ผมผมไปสอนสอนศิลปิน แล้วเวลามัน
ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้ว่าค่าของชั่วโมงคลินิกอ่ะก็คลินิกแล้วแต่เหมือนแบบดีไงไปแล้วแบบหกวัน หกวันถ้าแบบเข้างาน ผมเริ่มเหนื่อย ผมเริ่มเหนื่อย
ดู
ช่วงแรกเวลา
โอ๊ย ก็สามเกมก็เหนื่อยแล้ว
ร่างกาย เพราะว่ามา
เออ อ่าไม่มาไม่รู้
แข่งพัก
มันบอกว่ากลัวคนไม่มีผมบอกไม่บอกมันมี ไม่เชื่อ
แกก็เก่ง ที่บัวแอมยังดู ไม่รู้ว่าเป็น ดูบอกอันเนี้ย
เดี๋ยววันที่หกเนี่ยไปเชียร์พี่ มอลลี่พี่นิวมี่ ใช่ค่ะ มันเช้าเกินน่ะ เขาแต่เขาแข่งเอ็นลบแต่ว่า
แต่ไปรอบที่มันเข้าชิง
ว้ายแล้วสูงขึ้นมา จะได้ดูไหมคะ
นิดเดียว ไอ้ ก่อน เอาไม้ มันไม่ออกไปข้าวก็ยกมาตี พอไอ้นี่มันเอาไม้ทันไปไล่ ไล่ ไล่หนีออกแยกแยก
เออเดี๋ยว พี่วีเล่นท่ายากจัง ชอบ เดี๋ยวจับคู่ให้พี่คู่กับพี่คนนั้นอยู่คนที่ผมอะไรนะ <laughs> ว่า หนุกไหมช่วงนี้หนุกป่ะ ไปตีหนังทุกวัน โอ้ย
ไว้
ไปตีกายาจบแล้ว กายากายาจบแล้ว อืม มีผู้หญิงแล้วบอกว่า ตีดี เจอสนามแข่งรู้สึก
ยังยังยังไม่รับ
ว่าฉันอีกจะทำจับผมบ่อยมาก
ใช่
เพราะมันหลวมแก
ผิดคนนะ
ไม่ได้
เดี๋ยวกัน ผิดคนแล้ว
แต่ว่า
ครับพี่
พวกแข่งกับเว้น
ผิดคนแล้ว ทักทักดีแต่ทักผิด
ทักดีนะ
อ๋ออยู่นี่
แม่บังกองเขาเขาชิงแชมป์ประเทศอะไรอยู่
จริงเหรอบังเหรอ
นี่คืออะไรครู
ไม่รู้ นั่นไงพี่จุนพี่ยุ้ยมาแล้วไออาร์มยังไม่มา
จริงๆทำปกอะไรก็ได้ที่ไม่ให้จับปกบ่อยๆ
ลองทำโนซีใช่
อ่านั่นแหละไปเลย
โอ้ my god
วันนี้ไปกินไหนกันต่อเนี่ย
ไม่มีค่ะลดน้ำหนัก
อ๋อดีถูกต้อง
เดี๋ยวพุงออก
<laughs> แล้วคอไปโดนอะไรมา
ไหน ไม่ได้ทำอะไรเลย เออไม่ได้ทำอะไรจริงๆ
จริงเหรอ
เออไม่ทำ
ทำไม
รอยสวยเวอร์
ที่พอลลี่เราจะสื่อว่าทำไมถึงไม่ทำ
เออไปถึงไม่ทำถ้าเป็นรอยขนาดเนี้ยก็ทำเถอะ
มันไม่มีใครไงแม่มันจะมีใครมาทำหนูละ
อ๋ออีอีโชตามันกลับกลับญี่ปุ่นไปแล้วเนาะ กล้องใครอ่ะ เดี๋ยวเขาก็ใส่สาว
แล้วเขาลง
ไม่ใส่ไม่ใส่
เขาลง ยูทูบ
น้องฟุกโสดค่ะ
โฉดนะแม่โสด
ตีแบดเก่งสวยเวอร์
เดี๋ยวหนูต้องให้เพื่อนๆสมาคมของหนูหาคู่ให้ละ
ตัดเถอะ
นี่มันมันมีไอ้นี้มาอันนี้น้องด้วย
มีแล้ว
นี่มันมีผู้ชายเกาหลีมากดไลค์ให้น้องด้วย
ไปกินกิมจิแล้วแหละ
เฮ้ยไม่กิน
กินตัวเล็ก
สิไม่ใจ เธอก็ชอบนี่ทำไม
แล้วฉันก็กดไลค์เลยหนึ่งแมท
ไม่กินไม่กิน
เสียวอยู่
เอาเสียเลยคืนนี้
เขาก็ดูสูงนะ
น่าจะเป็นคน
จริงเหรอ
ดูได้ไง
ไม่รู้
เออเธอรู้ได้ไงอ่ะ
เดาเอา
ก็ไปก็ไปถามดีเฮาไซ
ข่าวลา
แต่ไม่ฟอกันแต่เขามากดไลค์
ไม่ใช่เขามาส่อง
คนคนญี่ปุ่น
เป็นโทตะ
โทตะเอากบลงสตอรี่แล้วมีรูปหัวใจด้วย
เอาใครลงนะ
มีลูกกบ
ไฮกบ
ยังไงก็ลูกกบอยู่นี่ ลูกกบอยู่นี่
ตกใจอยู่นะบุ้งอยู่ปุ๊บสะดุ้งอยู่
อะไรนะ
ปาก
ดูชูอะไรชู คนนั้นน่ะเหรอ
มาได้ไง
นั่นน่ะสิ
อ๋อเพราะว่ามีฝนตกไง
มันมาดูว่าฝนตกเหรอ
เออ
คือผู้ชายคนนั้นเหรอ
ไม่รู้ได้ไงไม่รู้ เขาทำทำแบบไหน
ใช่
เอออาจจะเห็น
บวกจริง
เออเราคิดในแง่บวก แล้วนี่ไงให้คิดในแง่บวกอยู่เราบอกแต่เราทุกอย่างเป็นทางจริง
มันจะไม่มี อะไรคะ นี่เนาะ
ไปเอาเขาหนึ่งไปก่อนเนาะ
เอา เอา
เดี๋ยวตีบอก
เดี๋ยวดีวะ
ก็เลย
แหละ
เดี๋ยวโดนหน้า
หมายถึงชุดเขาเหรอ
ระดับนี้
ไปไหม
ต้มต้ม
สรุปก็เคยแพ้
ไม่เป็นไร
แล้ว
แพ้ไม่เสียศักดิ์ศรี
เราเน้นหน้า
แล้วรู้สึกรู้สึกทางนี้ต้องคืนตกเลยเขาก็มาโยน
ขอหน้า โยนใส่แม่งเลย อุ้ยขอโทษค่ะไม้หลุดมือ ไม่ได้ตั้งใจเวอร์
จบยังแม่
ทำไม